มา
กดเราเริ่มไลฟ์แล้วนะ5 4 3 2
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สด
อ่ะเป็นที่แจ้ชัดแล้วเนาะ
ว่า
กับเรื่องสัญญา
โอ้ครับ
กับเรื่องสัญญาเลย
ยังมีสัญญาอยู่ครับ
ใช่เพราะว่า
ยังไง
มาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้
ครับ ยังมีสัญญากับต้นสังกัดครับ
ได้ข่าวว่าเพิ่งต่อไป
ช่อง 7 HD ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ต่อไปเพราะว่าก็ถือว่าเป็น บ้านหลังแรกที่เราก็ อบอุ่นครับก็มีงาน ให้ผมได้พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการละครหรือรวมไปถึงพิธีกรต่างๆเนี้ยเราก็รู้สึก โอเคนะที่ทางช่องมอบโอกาสต่างๆมาให้
ใช้เวลาคิดนานไหมคะในการต่อสัญญา
ก็ใช้เวลาคิด ก็ระยะเวลาหนึ่งครับใช่ก็คิดอยู่ว่ามันจะเป็นไปในทางไหนครับเราก็รู้สึกว่าเราก็ยัง ทำงานในตรงนี้ได้ดีอยู่เราก็เลยเลือกที่จะ